สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่คือ Toyota Ventury รถคันนี้เป็นรุ่น V นะครับที่เป็นรุ่นท็อป เป็นประตูไฟฟ้าซ้ายขวาปี สองพันสิบสี่จดสองพันสิบห้า นะครับ เก้า มกรา นะครับผมจะพาไปดูว่าคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆที่เราเห็น แล้วก็คือมี ที่บังกระจกนะครับ แต่งมานะครับมีสเกิร์ตรอบคัน นะเป็นรุ่น V นะครับ สวยโฉบเฉี่ยวในเครื่อง สามพัน ดีเซล common rail นะครับอ่ะเดี๋ยวพาดูด้านในก่อนว่าเป็นอย่างไร คันนี้เปิดมาก็เห็นเลยสิ่งแรกที่มีก็คือเป็นม่านนะครับของแต่งที่เพิ่มเติมม่านกันแดดนะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กของ Fortuner นะฮะล้อแม็กของ Vigo อ่าอย่างแรกเห็นก็คือม่านรอบคันครับท่านผู้ชมครับ ม่านด้านหลังด้วยนะครับ อ่าต่อมาคือพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเหมือน อ่า Vivo เลย multifunction ด้วย หน้าจอเป็นของ Alpine นะครับหน้าจอ Alpine เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น ห้าพันสิบเก้า กิโลเมตรนะครับเป็น push start นะครับ เบาะหนังแท้นะครับก็มี ถลอกบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดยังดูดีอยู่นะครับ รุ่นนี้จะมีอยู่สองตัวคือตัว V ตัวท็อปแล้วก็ตัว G ที่เป็นประตูธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้าสองข้างนะครับ เดินเข้ามาอีกจะเห็น เบาะนะครับที่ เป็นอันผาดนี่เองนะครับ เป็นเบาะของอันผาด สามารถมีที่รองขาได้นะครับตัวนี้ปรับเป็นที่รองขาเวลาเดินทางนี้นะครับลดความเมื่อยล้า เป็นเบาะอันผาด สองคู่นะครับคู่หน้าคู่หลัง นะครับ เพื่อความสะดวกสบายเป็นเบาะกำมะหยี่ นะครับเพราะฉะนั้นท่านท่านใดสนใจความสะดวกสบายเป็นรถ อ่าสิบที่นั่งนะครับเพราะด้านหลังยังเป็นเบาะที่พับไว้อยู่ นะครับสี่ที่นั่งด้านหลัง เพิ่มขึ้นมานะครับ มีหลังคา ที่เป็นหลังคา ตกแต่งใหม่ปกติจะเป็นผ้าสักหลาดนะครับมีรูข้างบนรูแอร์ช่องแอร์แต่คันนี้ทำมาใหม่ครับมีแอร์หน้าแอร์ข้างบนเหมือนเดิมมีระบบไฟเพิ่มมากขึ้น นะครับเพิ่มความหรูหรานะครับนี่คือ ภายในที่เห็นนะครับของ Ventury สามจุดศูนย์ วี เครื่องยนต์ดีเซล common rail หนึ่งร้อยสามสิบห้าแรงม้าคันนี้แล้วก็ที่วางแก้วที่วางขาหลังเบาะคนขับ นะครับประตูไฟฟ้า นะฮะนี่คือความสะดวกสบายนะสองข้างซ้ายขวา หลังคารุ่น เวนจูรี่จะไม่สูงเหมือนรถ คอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์ราคาสูงเข้าห้างไม่ได้แต่อย่างนี้ก็เหมือนอันผาดเวลไฟ นะครับเหมือนอันผาดเหมือนเวลไฟประตูไฟฟ้าสองข้าง นะแต่ข้อดีคือเขาได้เครื่องยนต์ดีเซล สามพันหนึ่ง เค ดี นะครับ นะ ด้านหลังเป็นตัว V นะฮะผมเปิดด้านหลังให้ดูนะครับ มีสเกิร์ตรอบคัน เบาะหลังพับไปอยู่นะครับเวลาไปเพิ่มก็ขยับเบาะ ไปด้านหน้านะครับ เอาเบาะแถวสุดท้ายลงก็ไปได้ ไปได้สิบท่านเลย นะครับนี่คือ เบาะอันผาดเวลไฟ รวมไปถึงหลังคาที่ตกแต่งใหม่ นะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบคันรถไม่มีตำหนิเลยสีสันบอดี้โครงสร้างดีมากนะครับ ยางเป็นยางคอนติเนนทัลนะฮะยางคอนติเนนทัล ปีสิบเก้านะครับยางปีสิบเก้า ดอกยางก็ถือว่าโอ้โหยังเต็มนะฮะ ยางดีสีเต็มนะฮะไม่ต้องทำอะไร อ่ะประตูไฟฟ้าเปิดให้ดู นิ่มนะฮะประตูดีนะครับ นี่คือห้องโดยสารด้านหน้า จดทะเบียน เก้า มกราคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ สิบสี่จุดสิบห้า ภายในคอนโซลทุกอย่างลงตัวดูดีมากนะครับพลาสติก บังแดดยังไม่ได้แกะเลย อ่านะเดี๋ยวผมเอาเบาะขึ้นลงให้ดูปรับเอนนอนสบายมากนะครับท่านใดต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ ห้าหกท่านนี่ผมถือว่าโอ้โห วี ไอ พี สุดๆและที่สำคัญประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ โอเคปิดประตูนะครับเดี๋ยวจะพาดูห้องเครื่องความเดิมด้านหน้าว่าคันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ดูจากภายนอกแล้วผมว่า พร้อมใช้งานนะครับพร้อมออกทริปพร้อมเดินทางเป็นรถครอบครัว ดูภายนอกแล้วมาดูด้านหน้านะครับดูด้านหน้าโครงสร้างบอดี้ตัวถังด้านหน้า นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมซีลเลอร์กาวต่างๆนี้ยังเป็นของเดิมจากโรงงานอยู่ สติกเกอร์นะครับ น้ำยาต่างๆคำเตือนต่างๆนะครับ ยังเป็นของเดิมจากโรงงาน นะครับ ซีลในห้องเครื่อง จากโรงงานมายังไงอย่างนั้น นะครับมาตรฐานอุตสาหกรรมโดยโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยสติกเกอร์ นะครับ เดิมผนังห้องเครื่องไม่เคยทำสีไม่มีอุบัติเหตุนะครับ หม้อลมเบรก จุดต่างๆนี้เดิมๆจากโรงงานนะครับรถคันนี้ ไม่มี อุบัติเหตุไม่ได้ชนแน่นอน ตัวนี้ใส่ขึ้นมาใหม่นะครับตัวปิด ปัดน้ำฝนนะมีสีกับฝากระโปรงหน้าบ้างตรงนี้นะครับสองจุดนี้ที่มีตำหนิที่ต้องแก้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาดูที่ห้องเครื่องกันต่อเลย ห้องเครื่องนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่ง เค ดี โตโยต้า หนึ่ง เค ดี ยอดนิยมที่ใส่อยู่ใน Revo Fortuner นั่นเองนะครับ หนึ่ง เค ดี สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับถ้าอยู่ใน Fortuner อยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าถ้าอยู่ใน Venturi รถตู้นี่หนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้าเครื่องบล็อกเดียวกันนะครับ แต่ว่าอัตราเร่งสมรรถนะหายห่วงครับ วิ่งโน่นแหละเกือบสองร้อยแน่นอนนะครับสำหรับบล็อก หนึ่ง เค ดี ไม่ได้ล้างนะครับเครื่องยังมีฝุ่นอยู่เลยเพราะรถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับแบตเตอรี่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือสายไฟ เพราะคันนี้มีสายไฟที่หลังคานะครับแล้วมีอุปกรณ์ต่อเพิ่มด้วย นะครับนี่คือนะครับ หนึ่ง เค ดี อี ที วี นะฮะเออ หนึ่ง เค ดี เอฟ ที วี โทษที สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซีซี นะครับ Toyota Motor Corporation นะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับลืมบอกไป เกียร์อัตโนมัติ เป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้ว ขับคล่องขับสะดวกสบายนะครับ นี่คือรายละเอียดของ Toyota Venturi นะครับ ท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของ บอกได้เลยว่า คันนี้เป็นรถครอบครัวที่พร้อมใช้งานประหยัดนะฮะเครื่องยนต์ดีเซล นะครับสนใจโทรสอบถาม นะฮะ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้า เบอร์นี้นะครับ standby ทุกวันอยู่ที่ไหนใน ประเทศไทยนะครับเราสามารถส่งรถให้ท่าน ถึงที่หน้าบ้าน ไฟแนนซ์ นะครับทำให้ถึงบ้านได้เลยมีรถคันเก่าอยากจะแลกนะครับส่งรูป add ไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยท่านที่ติดตามอยู่นะครับทุกช่องทางแพลตฟอร์ม นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook เอง ไลน์ Official หรือว่า ทุกช่องทางนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับแล้วมีรถเข้าใหม่ผมจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะครับขอบพระคุณที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยมงคลคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือสองที่ท่านไว้วางใจขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ